เมื่อเช้านี้นะครับมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าโรงเรียน
ครับ
ในอำเภอตากใบ แล้วก็เหตุระเบิดในครั้งนี้ทำให้สองพ่อลูกนะฮะซึ่งกำลังไปส่งลูกสาวไปเรียนอนุบาลที่นั่นเสียชีวิตนะครับ
ครับเสียชีวิตทั้งพ่อทั้งลูกแล้วลูกอีกคนหนึ่งของคุณพ่อท่านนี้ยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าพ่อเสียชีวิตยืนรออยู่ที่อีกจุดหนึ่งด้วยนะครับน่าเวทนาที่สุดครับความคืบหน้าหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดหน้าโรงเรียนบ้านตาบาอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสล่าสุดองค์การยูนิเซฟโดยผู้แทนองค์การยูนิเซฟในประเทศไทยคุณโทมัสดาวินออกแถลงการบอกว่ายูนิเซฟเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรงเรียนควรเป็นสถานที่สำหรับการเรียนรู้เจอกับสิ่งใหม่ๆเป็นที่สันทนาการของเด็กๆโรงเรียนควรเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนไม่ควรมีเด็กมีผู้ปกครองมีเจ้าหน้าที่ด้านการศึกษาคนไหนที่ต้องใช้ชีวิตและเรียนรู้ภายใต้ความหวาดกลัวต่อความรุนแรงยูนิเซฟเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนรีบดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อให้เด็กๆได้รับการคุ้มครองและหวังอย่างยิ่งที่จะไม่มีเด็กคนไหนต้องตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงครับ
ครับผมแล้วก็เรียกร้องนะครับให้เจ้าหน้าที่นั้น พยายามที่จะหาคนทำผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับเรียกร้องให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนเนี่ยเคารพพื้นที่ของโรงเรียนมากกว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ ขณะที่พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกของกอรมนภาค 4ส่วนหน้าก็ออกแถลงการประณามการกระทำของคนร้ายเช่นเดียวกัน ส่วนในรูปคดีฮะวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเข้าไปเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดนะครับในจุดที่เกิดเหตุระเบิดเป็นบริเวณหน้าร้านค้าครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้าของโรงเรียนตาบา
ครับ
โดยคนร้ายฮะใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงหมายเลขทะเบียน ขอไข่ต่อเต่ารอเรือ238นราธิวาสนะครับรถมอเตอร์ไซคันนี้เป็นของคุณเอกสุนสกุลเป็นสามีของคุณเบญจวรรณสุนสกุลที่
ครับ
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็นำตัวรถคันนี้ครับมาประกอบกับถังแก๊สน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัมเอาไว้ที่บริเวณโครงรถส่วนที่ติดกับเบาะคนนั่งนะครับแล้วก็นำหมวกกันน็อกมาบังเอาไว้เพื่ออำพรางสายตาโดยระเบิดนั้นเป็นระเบิดแสวงเครื่องครับจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารโดยคนร้ายไม่ได้มีการเปลี่ยนสีรถหรือว่าเปลี่ยนป้ายทะเบียนแต่ประการใดนะครับ
ครับ ครับเหตุระเบิดที่ทำให้ทั้งคุณพ่อแล้วก็น้องอนุบาลอายุแค่4 ขวบต้องเสียชีวิตทำให้ผู้ที่ทราบข่าวก็เศร้าสลดกันทั้งหมดล่ะครับครูประจำชั้นของเด็กหญิงคนนี้คุณครูอุศนีประสิทธิ์ชัยวุฒิบอกว่าพื้นที่นี้ไม่ควรจะเกิดเหตุลักษณะแบบนี้เด็กไม่รู้เรื่องทำไมต้องทำขนาดนี้ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุหน้าโรงเรียน ตัวน้องที่เสียชีวิตเป็นเด็กน่ารักร่าเริงพูดเก่งผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่บ้านของน้องที่เสียชีวิตนะครับก็พบว่าญาติๆอยู่ในอาการโศกเศร้ากันทุกคนบอกว่าจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กูโบ หรือว่าสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับในตำบลเจ๊เห ถ้าไปดูข้อมูลของเด็กหญิงมิตราที่เสียชีวิตเป็นลูกคนเล็กครับของนายมะเวงวะบะที่เสียชีวิตเช่นเดียวกันมีพี่ชายคนโตด้วยอายุ5ขวบเรียนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กชั้นอนุบาล3ซึ่งตอนที่เกิดเหตุนักเรียนก็เข้าแถวเคารพธงชาตินายมะเยงรับจ้างทั่วไปส่งลูกไปโรงเรียนตามปกติวันนั้นไปสายครับ เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าจริงๆไม่ได้จะต้องการสังหารเด็กแต่ว่าต้องการไป โจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจ4นายที่อำนวยการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนแต่จังหวะนั้นเด็กหญิงคนนี้กับคุณพ่อที่มาโรงเรียนสายเดินทางมาถึงพอดีจึงโดนสะเก็ดระเบิดและเสียชีวิตด้วยครับ
เพราะว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายเลือกนะฮะว่า เด็กน่าจะเข้าเรียนหมดแล้วแล้วก็มีผู้ปกครองส่งเด็กครบเรียบร้อยแล้วนะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยคาดการณ์ว่าคงจะประสงค์ต่อเจ้าหน้าที่แต่ว่าเหตุในครั้งนี้ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่มีทั้งผู้ปกครองแล้วก็มีคุณครูที่โรงเรียนนะฮะได้รับบาดเจ็บไปอีก10 กว่าคนด้วยกัน
ครับ
ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับวันนี้ก็กล่าวความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็สั่งการให้แม่ทัพภาคที่ 4ไปทำงานแบบบูรณาการแก้ปัญหาโดยเฉพาะด้านการข่าวครับซึ่งยอมรับนะว่ามีช่องว่างอยู่บ้างแต่ก็ขอย้ำว่าอย่าซ้ำเติมเจ้าหน้าที่เพราะว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เองทำงานอย่างเต็มที่ครับกำลังปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ย้ำนะฮะว่าพยายามไม่อยากทำให้เหตุการณ์ความไม่สงบนั้นประทุขึ้นมาอีกนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะ ดูแลทุกพื้นที่ได้นะฮะแต่ว่าก็พยายามจะเข้มงวดครับ
ไปบูรณาการให้ได้ระหว่างตำรวจทหารข้าราชการมหาดไทย นะครับ ที่จะต้องช่วยเหลือดูแล ในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุให้ได้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งงานทางด้านการข่าวในพื้นที่ต้องลงลึกไปในพื้นที่ให้ได้ ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เรื่องพวกนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วนะครับ เพื่อจะให้ ทางแม่ทัพนั้นท่านไปประชุมบูรณาการให้กับทุกหน่วยงานได้ดำเนินการนะครับ เราก็คิดว่าเราระวังให้ได้มากที่สุดนะครับที่จะทำได้นะครับ ก็โอเคนะมันก็เกิดบ้างนะครับ ทำไงได้ล่ะคนหนึ่งต้องจะทำคนหนึ่งต้องระวังป้องกัน แต่เราต้องดูแลประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ
มีความเห็นจากผู้บัญชาการทหารบกพลเอกธีรชัยนาควณิชพูดถึงเรื่องนี้หลังจากที่ประชุมหน่วยซึ่งเน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้บังคับการระดับกองพันทั่วประเทศบอกว่ากรณีนี้บางทีอาจจะมีเจ้าหน้าที่ประมาทเลินเล่อ แต่โดยระบบของกองทัพมีมาตรการครบอยู่แล้วจะไปลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้วันศุกร์ที่ 9 กันยายนนี้ไปกำชับอีกครั้งแล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าเหตุระเบิดที่เกี่ยวข้องอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการพูดคุยสันติภาพก่อนหน้านี้ด้วยแต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดซะทีเดียวขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาบอกว่าได้รับรายงานแล้วพอจะคาดเดาได้แหละครับว่าเป็นฝีมือของกลุ่มไหนแต่ขอเวลาหน่อยครับให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานครับ